สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมสิ สวัสดีครับทุกคน พบกับช่อง ANN Channel วันนี้จะมาแนะนำสมาชิกใหม่นะครับ เจ้าเต้าหู้นี่เอง เป็นสุนัขพันธุ์พิทบูลนะครับ ซึ่ง ตอนนี้มันอาจจะง่วงนอนอยู่ นี่ ยังไง อายุเดือนกว่าๆ2 เดือนเนี่ยครับ ลองซื้อมาเลี้ยงดูครับ เขาบอกว่ามันดุร้าย แต่แบบพละกำลังมันแรงมากเลยครับ เวลาที่มันเจอเราเนี่ย ตอนที่เรากลับมาจากที่ทำงานหรือว่า ตอนที่ เราตื่นนอนใหม่ๆออกมาหามาเนี่ย โอ้โห มันฉุดกระชากลากถูเราแบบ แรงมากครับ ดูจากโครงสร้างเลยครับ ของตัวมันคือมันเป็นหมาที่แข็งแรงแล้วก็ ขาใหญ่ แต่ว่า ตรงฟันมันเนี่ยแหลมมาก ตรงกรามมันสั้นแต่ว่าเวลากัดมันมีเขี้ยวครับ กัดแบบเนี่ยครับ เขี้ยวมัน กัดแบบโอ้โห จนกางเกงผมขาดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะครับ เป็นพันธุ์พิทบูล ตัวเมียเขาบอกว่ามัน ตามในข่าวเนาะ มันก็กัดเจ้าของ กัดคนที่ไม่ใช่เจ้าของด้วย บางทีก็อาจบางประเทศเนี่ย เขาก็ไม่ให้เลี้ยงนะครับ แต่ประเทศไทยก็มีไม่ให้เลี้ยงอยู่ แต่ว่ามันก็มีกลุ่มที่เลี้ยงอยู่นะครับ แต่ก็ อยากลองเอามาเลี้ยงดูครับว่ามันจะ ดุร้ายเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่า แต่เอาจริงๆนะเราดูแลเราเอาใจใส่เขาอะครับ เขาก็ไม่ได้ดุร้าย แล้วก็ พยายาม พาเขาออกสังคมนะครับ พาเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ย พา แล้วก็ สุนัขเนี่ยมันจะเชื่องหรือไม่เชื่องมันก็ขึ้นอยู่กับเราที่จะ ฝึกเขาอะครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้มันติดนะ ก็ ลงโทษด้วยการเอาไปขังหรือว่าผูกไว้อะไรเงี้ยครับเขาก็จะได้รู้ว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาทำมันผิดนะครับ ก็จะลองเลี้ยงดูไปเรื่อยๆครับตัวนี้ได้มาในราคามิตรภาพนะครับที่จริงก็ขายประมาณ 3-5,000 บาทนะครับแต่ผมได้มา 1,500 นะครับจากคนรู้จักนะครับ ก็ตัวนี้ ตัวโตเร็วมากครับคือ ได้มาเมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ที่แล้วครับแต่ยังไม่ได้ถ่ายลงนะครับนี่ก็เพิ่งมีเวลาว่างได้ถ่ายลงนะครับ ก็ อาหารก็ตอนนี้ให้กิน หัวอาหารอยู่ครับแล้วก็ผมลองเอา ข้าวเหนียวชงกับ ตับหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขากินดีมากเลยนะครับ ก็เลี้ยงเขากินอาหารแบบบ้านๆได้อยู่ก็ไม่น่าจะเลี้ยงยากเท่าไหร่นะครับ ก็เพิ่งหัดเลี้ยงนะครับปกติก็เลี้ยงแต่พันธุ์บ้านๆนะครับ แต่ก็นี่คือ ลองเอาเขามาเลี้ยงดูนะครับ เขาบอกว่ามันเป็นหมาที่ซื่อสัตย์แล้วก็ สามารถ บาง โพสต์บางคอมเมนต์บาง ไอเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นหมาที่ตายแทน เจ้าของได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เพิ่ง ลองเลี้ยงดูนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ ควร ระวังก็คือว่าเนี่ยครับ ไม่สามารถวางไว้กับพื้นได้ต้องเอาไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาจะกัดแล้วก็ดู แบบ เอาไปแบบกัดเล่นหมดเลยครับ สบาย สบายเลย ฮะ สบายเลยใช่ไหม ทุกอย่างที่ขวางหน้าคือเขาจะกัดเอาไปกัดให้หมดเลยครับ ก็อาจจะซนตามภาษา หมาเด็กเนาะ ตัวเล็กๆนะครับ เป็นไง เป็นไงเป็นไง เมื่อเช้าเนี่ย มันเห็นตอนที่ผมตื่นนอนใหม่ๆโอ้โหกัดแบบ แรงมากเลยครับ ตอนนี้มันอาจจะง่วงนอนอยู่เพราะตอนนี้ช่วงกลางวันนะครับ เป็นไงไม่ดื้อละ เมื่อเช้านี้โอ้โหไม่ได้เลย เนาะ คือ บางตัวเนี่ยหูมันก็จะสั้นๆแต่ว่านี่ไม่ได้ตัดหูมันนะครับก็สงสารไม่ตัดนะครับเอาแบบนี้เลย เอาแบบที่เป็นธรรมชาติของเขาเลยนะครับหูเขาจะ ตกประมาณนี้นะครับ บางคนเขาก็ตัดงี้เลยนะตัดออกแบบนี้เลย ตัดแล้วมันเนี่ย เกือบ ประมาณนี้นะครับที่เขาตัดไปนะครับบางเจ้าที่เห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่นี่คือไม่ตัดก็คือสงสารเขานะครับ อ่ะง่วงแล้วเหรอ ง่วงแล้วใช่ไหม ไปนอน ไปนอนนะ ไปนอนไหม โอเคนะครับก็จะมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับวันนี้ก็มาเปิดตัวก่อนนะครับเปิดตัวสมาชิกใหม่นะครับเจ้าเต้าหู้นี่เองนะครับ น้องเต้าหู้นะครับ ไง โอเคครับผม อัปเดตไว้เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเขาตัวโตขนาดไหนหรือว่ายังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับผมสำหรับท่านไหนที่มีคำแนะนำดีๆที่เลี้ยงอยู่แล้วนะครับ ก็ แนะนำผมได้นะครับว่าจะควรจะเลี้ยงเขายังไงนะครับ ก็ มือใหม่ครับไม่เคยเลี้ยงหมาพันธุ์นี้เลยนะครับ ก็ท่านไหนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้อยากแนะนำนะครับยินดีนะครับผมแนะนำผมได้นะครับจะได้เลี้ยงเขาได้ ถูกวิธีแล้วก็ ไม่ได้ดูร้ายเหมือนที่เขา พูดกันมานะครับ ไอ้อยู่ดีๆสิ ไอ้ น้องเต้าหู้ ไปเดินเล่นไปนอน ไปเลย เนี่ยไม่ให้กัดนะเนี่ยเข้าใจไหม ไม่ให้กัดนะเข้าใจไหม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เป็นการ บอกทั่วๆไปครับช่องผมไม่ได้แบบสติ๊กว่าจะเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับเป็นการ ใช้ชีวิตประจำวันผมเนี่ยนะครับว่าผมทำอะไรนะครับผมมีอะไรนะครับผมก็จะอัพขึ้นในช่องนะครับให้ เผื่อท่านไหนที่ชอบแนวแบบผมนะครับก็ฝากกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ A&N Channel ครับผมวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายสิบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายโอเคไปละ สาธุสาธุ ใครกด Subscribe ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้ร่ำรวยเงินทองให้มั่งมีสีสุข
กดเลยกดเลย